ดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฝ้ายนะคะจะมานำเสนอบอนสีสองชนิดนะคะ นั่นก็คือทศกัณฐ์นะคะที่เป็นฝั่งสีเขียวนะคะ แล้วก็กุมภกรรณนะคะ แต่ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าทศกัณฐ์ของเราเนี่ยยังกัดสีไม่เต็มที่นะคะ ก็คือถ้ากัดสีเนี่ยสวยไม่แพ้กับกุมภกรรณแน่นอนค่ะ เดี๋ยวฝ้ายขึ้นภาพของ ทศกัณฐ์ตอนกัดสีให้นะคะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเท้าความถึงประวัติของทศกัณฐ์และกุมภกรรณกันสักหน่อยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตาม จากที่ฝ้ายได้ศึกษามานะคะ กุมภกรรณเนี่ยนะคะเขาเป็นกุมภกรรณทางด้านขวานะคะบอนสี ที่เป็นสีแดงอะค่ะกับกุมภกรรณนะคะเป็นโอรสของท้าวลัสเตียนและนางรัชดา มีศักดิ์เป็นน้องแท้ๆของทศกัณฐ์นะคะ มีหน้าและกายสีเขียว ชายาชื่อนางจันทรวดี ก็คือเป็นยักษ์ เขาเป็นยักษ์นะคะที่มีฤทธิ์มากที่สุดตนหนึ่ง มีอาวุธร้ายประจำกายคือหอกโมกขศักดิ์ ที่จริงแล้วเนี่ยเขาเป็นยักษ์ที่ตั้งมั่นในธรรม แต่ต้องออกรบช่วยกับทศกัณฐ์นะคะ เพราะว่าเห็นแก่ความเป็นพี่น้องนะคะ เขาบอกว่า กุมภกรรณนะคะ เคยแสดงฤทธิ์ในสมรภูมิรบถึงสี่ครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งแรกก็คือกับสุครีพนะคะ แล้วก็โดยวางอุบายลวงสุครีพนะคะ ให้ถอนตัน ให้ถอนต้นรังนะคะ แล้วก็ครั้งที่สองทำพิธีรับหอกโมกขศักดิ์ แต่ถูกหนุมานและองคตนะคะทำลายวิธี ครั้งที่สามเนี่ยเขาทำพิธีทดน้ำแต่ไม่สำเร็จ เพราะถูกขัดขวางจากหนุมาน นะคะ และกุมภกรรณเนี่ยเขาได้แทง แทงหอกโมกขศักดิ์ใส่พระลักษณ์ จนเกือบสิ้นชีวิตนะคะ และครั้งที่ต่อสู้รบกับพระราม แต่ก็เพลี่ยงพล้ำถูกศรพระรามฆ่าตายนะคะ เหตุที่ชื่อกุมภกรรณนะคะ ก็เพราะว่า กุมภกรรณหรือว่าหูหม้อนะคะ เพราะว่ามีร่างกายใหญ่โตมาก สามารถเอาหม้อใส่ใบหูได้นะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆค่ะ จริงๆแล้วบอนสองตัวก็คือ ก็คือกุมภกรรณกับทศกัณฐ์นะคะ เขาเป็นยักษ์ทั้งคู่นะคะ แล้วก็อยู่ในตับรามเกียรติ์ด้วย แล้วเขาก็ยังเป็นพี่น้องกันนะคะ โดยทศกัณฐ์เนี่ยเป็นพี่นะคะ ส่วน กุมภกรรณเป็นน้องนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะขึ้น ขึ้นภาพบอนสีทศกัณฐ์ที่กัดสีให้นะคะ ก็คือความสวยไม่แพ้กับกุมภกรรณเลยนะคะ แต่ตอนนี้คือยังไม่กัดสีนะคะ และในส่วนเรื่องของราคานะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าทศกัณฐ์นะคะ ฝั่งเขียวเนี่ยก็คือราคาค่อนข้างที่จะสูงกว่านะคะ แต่กุมภกรรณก็ราคาสูงเช่นเดียวกันนะคะ อย่างต้นที่ฝ้ายซื้อมานะคะ ถือว่าได้ราคาถูก ไม่ ไม่ใช่ถูก ถือว่าได้ราคามิตรภาพมากๆนะคะ ก็คือ ห้าพัน บาทนะคะ แต่ถ้ากุมภกรรณนะ ถ้าต้นขนาดนี้ก็ ก็เป็นหลักพันนะคะ แต่ถ้าเป็นเบี้ยเล็กๆเนี่ยก็หลายร้อยอยู่นะคะ แต่ถ้าต้นนี้นี่ก็น่าจะเป็นหลักพันนะคะ วันนี้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ